สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแรงบันดาลใจไม่สิ้นสุด พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องจริงของคนธรรมดาที่ไม่ยอมให้โชคชะตากำหนดชีวิต วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เริ่มต้นจากการเป็นพนักงานโรงงานธรรมดาธรรมดา แต่วันนี้เขาคือมหาเศรษฐีพันล้าน ซี อี โอ ของ Flash Express บริษัทขนส่งที่เติบโตเร็วที่สุดในประเทศไทย ชายคนนี้ชื่อว่าคมสันแซ่ลี เพราะเด่นปลาดช่วงที่ หนึ่ง จุดเริ่มต้นเล็กๆ ย้อนกลับไปในวัยเด็ก คมสันไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยครับ เขาเติบโตในครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีน ที่ต้องดิ้นรนต่อสู้กับชีวิตเหมือนคนทั่วไป ชีวิตช่วงหนึ่งของเขาต้องเข้าไปทำงานในโรงงาน เป็นพนักงานที่ทำงานกะดึก ใช้แรงงานหนัก แลกกับเงินเดือนพอประทังชีวิต แต่สิ่งที่ต่างจากใครหลายคนคือ เขาไม่เคยหยุดฝัน ร่องช่วงที่ สอง จุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้น ต่อมาเขาได้มีโอกาสไปเรียนต่อระดับปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์ที่ประเทศจีน และนั่นแหละครับ คือจุดเปลี่ยนของชีวิต ระหว่างเรียนที่นั่น เขาเริ่มมองเห็นโอกาส เห็นการเติบโตของอีคอมเมิร์ซและธุรกิจขนส่ง เขาเริ่มวางแผนว่าจะกลับมาเปิดบริษัทขนส่งในไทย ที่ไม่ใช่แค่ขนของได้เร็ว แต่ต้องให้บริการที่ดี ราคาจับต้องได้ และเป็นมิตรกับคนขายออนไลน์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาก่อตั้ง Flash Express โดยใช้แนวคิดแบบสตาร์ทอัพ คือโตให้เร็ว ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย และเริ่มต้นด้วยรถขนส่งไม่กี่คันเท่านั้น แปด ช่วงที่ สาม ความสำเร็จที่ไม่ได้มาง่ายๆ แต่ความสำเร็จไม่เคยมาแบบสบายๆครับ ช่วงแรกของ Flash Express เจอทั้งคำดูถูก คู่แข่งที่แข็งแรง และปัญหาการเงิน แต่คมสันไม่ยอมแพ้ เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกค้าว้าวกับบริการ ทั้งส่งของทุกวันไม่มีวันหยุด ให้บริการถึงบ้านโดยไม่มีขั้นต่ำ แถมยังลงทุนกับระบบเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อให้ติดตามของได้แบบเรียลไทม์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ Flash Express กลายเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของไทยในด้านโลจิสติกส์ มีมูลค่ากิจการทะลุหมื่นล้านบาท จากพนักงานโรงงาน เขากลายเป็นเศรษฐีพันล้านอย่างแท้จริง Star ช่วงสุดท้าย บทเรียนจากเรื่องนี้ เรื่องราวของคมสันแซ่ลี สอนเราได้หลายอย่างครับ คนธรรมดาถ้ากล้าฝันและกล้าลงมือทำก็สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ โอกาสมีอยู่เสมอ อยู่ที่ว่าเรามองเห็นมันหรือไม่ การเรียนรู้พัฒนาและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คือหัวใจของความสำเร็จ และที่สำคัญอย่ากลัวที่จะเริ่มจากศูนย์ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ หวังว่าเรื่องราวของวันนี้จะจุดไฟเล็กๆ ให้คุณกล้าก้าวต่อ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับแรงบันดาลใจไม่สิ้นสุด สวัสดีครับ